สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ
จ่าเข้มรถซิ่ง
บายบิ๊กไบค์ครับผม
<laughs> นะวันนี้มาพร้อมกับกองทัพ
อีโคคาร์
นะครับเป็นรถ
Mitsubishi Attrage
เขาเรียกแอทราดนะครับนะ
เป็นรถอีโคคาร์สไตล์ซีดาน
ครับใครอยากได้แบบนี้ผมว่า ทีละคันไม่สะใจ
เอามาแพ็ค3เลยแล้วกัน
เอา3 เลยแล้วคลิปเดียวเลยครับ
อาจจะมาเป็นกระป๋องตาสามแม่ครัวไปเลย
เลือกเลย นะครับ นะครับ3คันเลยนะครับ
ครับผม
มี4คันอีกคันหนึ่งแต่ว่า
ล้างอยู่
ยางอยู่นะครับเอามาไม่ทันเอาที่ว่าพร้อมขายก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราประวัติความเป็นมาก่อนนะผมแอททราจะเป็นตัวเครื่องยนต์
เป็นยังไง
1,200 3 สูบ
ครับ
เน้นประหยัดน้ำมันเลยเติม 91 เติม
ครับผม
95 เติม E20 ได้
ได้ฮะ
อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 20 กว่ากิโลลิต
ใครบอก
ร ฮะ Google บอกครับผม
ใครบอก เพื่อนบอก
นะก็คือว่าเน้นในเรื่องของ
<laughs> นะครับ ประหยัด
ความประหยัดดูแลง่าย
นะฮะ ใช้งานก็พอตัวนะครับไม่ถึงกับว่าหวือหวามากนะ
ครับผม รวมถึงลดภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน
ใช่ครับผม service
อยากมีรถขับแต่ไม่อยากผ่อน 5 6 7 พัน
ก็มาตรงนี้เลยนะครับ
มาตัวนี้เลยตอบโจทย์
ผ่อน 4,000 5,000 นะครับ
ครับผม
นะฮะผ่อน 4,000 5,000 มีตรงนู้นใหม่สุดนะครับวันนี้เรามีปี
ได้
13 2 คันนะครับ
คือคันนี้ปี 13 คันนู้นปี
ซ้ายสุด ครับแล้วก็ฝั่งนู้น ครับอันนี้ปี
13ส่วนคันนี้ปี 2017 คุยกันรู้เรื่องนะ
17 อันนี้จะใหม่สุดนะครับอันนี้จะผ่อนแพงขึ้นนิดนึง
นิดนึง
นะแต่พวกนี้หลัก 4,000
หลัก 4,000 ต้องเรียกว่าราคาหลักมอเตอร์ไซค์
นะครับผ่อน 4,000 กว่าบาท นะฮะแล้วก็ที่สำคัญดูชุดแต่ง
ดูรอบคันปะ
นะฮะดูชุดแต่งเลยมาไล่คันเลยฮะดูชุดแต่งก่อนนะครับ
ครับผม คันนี้ก็จะได้ ชุดแต่งเหรอ
ชุดล้อแม็กไงเอาล้อแม็กเลย
อ๋อได้ล้อแม็ก ดูนะผม
นะฮะ
ล้อแม็กเป็นของใหม่มือหนึ่ง
คันนี้ล้ออะไร
RE 30 พร้อมยางใหม่
RE 30 ขอบ 15
ขอบ 15 ตรงรุ่นเลย
ใส่ให้ฟรี
ใส่ให้ฟรี
นะครับ
เบิกใหม่ต้องมี 9,000 10,000
นะครับแต่ว่าเฮ้ยใครอยากได้ล้อเดิมได้ไหม
นะ ก็ได้เราจัดให้นะผม
ล้อเดิมยางเดิมแบบว่าขับแบบสบาย
ใช่แต่ที่เราใส่ให้คือว่าอยากให้มันสวย
ๆมันก็รอขึ้นอ่ะนะครับ
ดึงดูดลูกค้าคุยตรงๆ
นะ ตรงนี้ก็ล้นๆสกุลสเกิร์ตไม่มีนะครับขับสบาย
ไม่มี
นะครับ นี่ติดเครื่องด้วยแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วง
แอร์เย็นเจี๊ยบนะผมอันนี้ก็กระจกปรับไฟฟ้า
นะ
นี่
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับไฟฟ้าทั้งคัน
ฟิล์มติดรอบคัน กุญแจมี
ทั้ง 3คันนี้ออโต้ทุกคันนะครับ
ครับผมกุญแจมี immobilizer ด้วยนะคือเป็นกุญแจฝังชิปไม่สามารถต่อไฟตรงแล้วขโมยรถได้ปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ นะครับ แล้วก็ดูตะเข็บประตูเราชอบแหกคุณแหกไปนู้น
โอเคนะผมแบ่งกันแหก
แบ่งกันแหกครับผมนะเอาบ้านนี้เป็นยังไงคลิปเลย แกะข้างบนแกะบนเจ้าขาด ไม่เชี่ยวชาญในการแหกเลยชีวิต
เฮ้ยมันแน่นมันแน่นถ้ารถไม่เคยแกะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
นะครับนะฮะ
ไอ ออกมาไอ้ลูกเอ้ยเขาไม่อยากให้มึงอยู่แล้ว
ไหน
เฮ้ยจะออกแล้ว
โอ้ยไม่ได้จ่ายไม่ออกกันแหละ
มันจะออกแล้ว
เอาเหรอตะเข็บประตูเป็นยังไง
เอา เดิมนะผมไม่มีการเก็บสีร่องบาก
เดิมคลิปเลย นะครับ
อันนี้เราท้าพิสูจน์ถ้าอยากเห็นคันจริงมาลื้อทั้งบานเลย
มาช่วยกันแหกนะครับ
นะครับผม
สนใจจะแหกเชิญได้เลยนะครับ <laughs> นะฮะ
โอเคนะไอ้ดูร่องรอยตำหนิสีรอบคัน
นี่ ก็
ไม่มีการเก็บ
เก็บบ้างก็มีพวกเนี้ย
คือ อ๋อเก็บบ้างนิดหน่อย
พวกกันชนเนี่ยเป็นการ
ใช้งาน
ใช้งานนะครับถลอกถเลิกนะครับ
นะผม
ดูฝาบนท้าย
สีเดิมสวย
นะครับ
แอทราแอทรา
แอตรานะครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะผมว่านะ
โอ้โห
นะครับ
ยางเดิม
ใครเอามาซุกไว้เนี่ยมาเฮ้ยยางเดิมไอ้ยะ
เนี่ย การันตีแล้วนะว่าเราเปลี่ยนยางจริงๆยางเดิมก็จะเป็นตัวขอบ15แต่ว่าแก้มไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แกมเตี้ย
แก้มหน้ากว้างมันจะเล็ก
อันนี้ไม่รู้นะใครเอาไปรถ
นะผมนี่
อันนี้แจ็คพอต
หรือจะเอาล้อเดิมอย่างนี้ก็ได้นะ
นะครับมีเราเดิมแบบนี้ให้นะครับผมแม่ใครมาใส่ไว้ว่าไม่รู้เลยเนี่ย นะนี่นะครับผมฝั่งภายในนะครับ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะครับบาสใช่ไหม
ใช่
เป็นกุญแจ keyless นะครับแบบนี้กุญแจแบบนี้นะฮะ นะครับผมแอร์แบ็ก2ลูกนะครับคันนี้ไมล์200,000 กว่านะฮะ
โอ้โหถือว่า option นี่ครบแล้ว
นะครับ
นะผมพื้นฐานไม่ต้องลำบากใช้มือหมุนกระจกแล้วไฟฟ้านะผมโอเคไปเลยคันนี้ดีกว่ามา
มาครับ มาเปิดคันหนึ่งนะครับ น้องโอมาทางนี้ครับ
มันตั้งเอ๋
<laughs> น้องโอนะครับมา เอาคันเก่าก่อนเดี๋ยวคันใหม่
เฮ้ยเอาคันใหม่ไว้ที่หลัง
นะครับคันเก่าก่อน
จะได้เห็นความแตกต่าง
นะครับคันนี้ก็ปี13เหมือนกันนะครับ
คันนี้สีขาวนะครับผม
1.2 GLX นะครับ
ใช่สีขาวสะอาดได้กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมมันก็จะดูดีหน่อยแหละนะ
นะ นะครับ นะ
สีโครเมียมมันจะดูหรูหน่อย
นั่นโครเมียมเนาะโครเมียมนะครับ
เหมือนกันหมดแหละ
เฮ้ยไม่เหมือนตรงนี้ต่างกันตรงนี้นี่
อ๋อแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีขอบโครเมียมจะเป็นขอบดำ
นะ เรามีข้อแตกต่างอันนู้นมีอันนี้ไม่มี
ใช่
นะครับข้อแตกต่างนะครับนะ
สำหรับนี้เป็นสีปกติอยู่แล้ว นะคนเล่นรถส่วนมากจะเลือกสีขาวสีดำ
สีขาว
ก็จะเป็นคันนี้
นะครับ สีขาวคันนี้นะฮะดูภายในเลย
นะผม ดูภายในรอบคัน
ครับผม มาแหกไหมแหกก่อนเลยแหกก่อนเลย
เอาหัวแหกก่อนเลย
เอาแหกก่อนเลย
เมื่อกี้เรา
เราเริ่มที่การแหกครับผม แล้วจานบาสชอบแหกนะครับนี่
นี่ ดูดิ
เดิมครับผมตะเข็บเดิม
ไม่มีรอยเลยมีแต่คราบฝุ่น
นะฮะ ดูเกียร์ก่อนเป็นเกียร์อะไรแปลว่าดูเกียร์
นะ เกียร์ออโต้
ออโต้ขับสบายนะฮะ
นะผมพร้อมเกียร์ให้เกียร์ขึ้นเขามาด้วย
บอกได้เลย นะครับ
นะอันนี้เป็นแบบกุญแจสตาร์ทนะแล้วก็เป็น
กุญแจ
central lock ด้วยมีรีโมทติดอยู่ในกุญแจ โอเคเลย work แจ๋วเลขไมล์ก็เท่านี้แหละที่เห็นนะเท่านั้นแหละ
เปิดท้าย
เอาเดี๋ยวเปิดท้ายหน่อยได้
ห้องเครื่องนะทีเดียว
ห้องเครื่องเลย
นะครับห้องเครื่องราคาทีเดียวเลย นะครับ แบบ real time รวดเร็วทันใจ
real time ไลฟ์กันแบบ real
คันนี้ไม่มีล้อแม็กครับเพราะว่าเพิ่งไม่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะผม
อันนี้แม็กติดรถมาไม่ได้เปลี่ยนแม็กให้
เป็น แม็กแต่งมือสอง
ใช่ครับผมนะ
ข้างล่าง
นี่
ของเดิมอยู่ครบนะครับผมไอ้
ดูสีโป้งสีโป๊ะนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนเดิม
ไม่มี
นะครับ
ส่วนโรงงานก็จะให้นี่กันกระแทกมา
นะ นะครับฝากระโปรงมีลงมีรอยมีฮะเนี่ยรอยมีไหมไม่มี
กันมาละ อันนี้สายไฟท้ายเดิมนะโรงงานติดมาอย่างนี้
นะครับนี่ฝุ่นของจริงๆ
ของจริงของจริง จอดจริงๆ
นะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้นะครับผม
ไม่มีการล้างเสร็จรีวิวนะของเรารีวิวทั้งฝุ่น ดูนะผมข้างหลัง
บอกก็ไม่ดีเนาะนั่งสบาย
กำมะหยี่
นะครับ
ข้อดีกำมะหยี่คือว่าหนังมันจะไม่ซีดไม่อะไรนะผมแต่ก็ต้องทำความสะอาดนิดนึง
นะครับ
เปื้อนง่าย
สีขาวกระเจ้าคันนี้นะฮะ มาเลยฮะมาเลยฮะมีคันเดียวอีกคันหนึ่งก็มีแต่ยังไม่ล้างคันนี้ล้างแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูคันใหม่กันบ้าง
มาคันนี้นะครับ
เมื่อสองตัวเมื่อกี้นะผมเป็นปี 2013 อันนี้เราเอารุ่นน้องปี
คันนี้
2017 มาเป็นโฉมปัจจุบันแล้ว
ไป ปี17นะครับตัวปัจจุบัน
นะใช้งานจริงวิ่งจริงอยู่ 30 ปีเอง
นะครับ
หน้าโครเมียมมี daylight ตรงนี้ด้วยนะอันนี้
ตัวนี้ได้ daylight
คือความต่างแล้วก็มีตัดหมอก
ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้ผ่อน 5,000 กว่า
ใช่ครับผม
คันนี้ผ่อน 4,000 ก็จะไม่มีนะครับแต่ว่าถามว่าใช้งานไหมเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากนะครับ
ใช่ แล้วก็หลอดไฟตรงนี้อ๋ เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง
ไฟหน้าเหมือนกันมันต่างแค่ไฟ daylight เฉยนะครับผม
อ๋อโอเค ดูภายในดีกว่ามา
ภายในล้อแม็กก่อน
โอ้ล้อแม็ก
เอาล้อก่อนนี้ล้อแม็กก่อน
ใส่ของแต่งให้
ล้อ RPF1
แม็ก 15 พร้อมยาง4เส้นแม็ก4เส้น
แม็ก 15 ยางใหม่ ครับแม็กซีเซียนแม็กใหม่ยางใหม่คุ้มๆเลยยาวๆนะครับ
คุ้มๆอ่ะ ใส่เองก็ต้องมี 9,500กับ 10,000ค่าช่าง
ก็ดูภายในดูภายใน
มาดูภายในเชิญต้องโอฮะภายในฮะ
มา โอ้ครับ
เฮ้ยตรงนี้มี multifunction ด้วย
เหรอ
สำหรับตัวที่เป็นรุ่นใหม่แล้วปี 17 18 19 ขึ้นไปเนี่ยนะผมเขาจะให้จอกลางมาด้วยสำหรับกล้องถอยเครื่องเล่นแล้วก็บลูทูธสัมผัสเลยนะ
คันนี้มีจอมาให้เป็นตัวท็อปนี่นะครับ
ใช่ อันนี้ของโรงงานเลยนะของศูนย์เลย
จอมิซูเลยนะครับ
แล้วก็มี multifunction อันนี้คือข้อดีของเขานะครับผมเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดี
ครับผม นะฮะ
ข้อดีของรถอีโคคาร์นะผมมันเล็กกระทัดรัดแล้วภายในก็ไม่แคบมากเกินไป
เปิด ท้ายหน่อยเปิดท้ายหน่อยนะครับ
เวลาขับไปห้างขับไปอะไรอย่างนี้หาที่จอดง่ายเลี้ยวง่าย
โอ้โหคลิปอีกแล้วคันนี้นะครับนี่คันนี้ น็อตล้อเดินมันอยู่เลยนะครับ
น็อตล้อเดิมยังอยู่เลยส่วน
เพราะว่าเราไปเปลี่ยนมาจริงๆ
เพราะเราใส่ล้อแต่ง
ใช่ล้อใหม่นะครับนี่น็อตล้อเดินเป็นแบบนี้นะ
ล้อแต่งให้ นะผมเป็นน็อตเรอันนี้น็อตโรงงาน
ครับ แต่ละคันนี้มีเซอร์ไพรส์ทุกคันเลย
ใช่นะผม
<laughs> นะครับดูยาง
ยางอะไรอยู่ครบ
ไหลอีโคคาร์จะเป็นเล็กๆนี้นะฮะใส่แค่ชั่วคราวนะครับไม่ใช่ใส่ถาวรนะครับ
ใช่เพื่อ แตกล้อหนึ่งใส่แล้วก็เข้าบ้านเข้าอู่เข้าศูนย์
ใช่ใส่วิ่งแค่ประมาณ 10-20 โลนะครับนะฮะ
ครับผม
ท้ายก็เหมือนเดิมใช่ไหมบัสนี่ดู
เหมือนเดิม
ไม่มีเกี่ยวไม่แกะเลยไหม
ใช่รอยสีนะผมไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีโป๊ไม่มีเชื่อมนะ
นะครับ ไม่มีเลย นะครับ
นี่คือบางเดิมของมันเนี่ยเคาะแรงๆเลยชอบ
โอเค ไป มาข้างหน้า
แอตทราด
มาข้างหน้า
ดูเครื่องดูห้องเครื่องดีกว่า
ห้องเครื่องไล่3คันเลยนะครับ
ลืมดูห้องเครื่อง
นะฮะห้องเครื่องเรา
มาเริ่มคันแรกคันนี้ B13 คันนี้
นี่ครับผม อันนี้นะครับโอ้โห
เอาดูความต่างนะสังเกตคันแรกไปก่อน อีโคคาร์จะมาห้องเครื่องแบบนี้
ไปเดี๋ยวผมไปคันนู้น
เขาจะไม่ให้ฝาครอบเครื่องมานะผมฝาครอบเครื่องจะอยู่ในพวกเครื่อง1,500รถตัวใหญ่ใช่ไหมรถกระบะ
คนละคัน มันไม่มีโยขา
มันเป็นเดิมๆอย่างนี้ ถึงบอกไง
สไตล์มิซูเป็นแบบนี้
อันนี้บอกให้เข้าใจนะเผื่อบางคนตกใจอันนี้ก็อากาศนะครับผมโอเคเนาะเรื่องของชนวนอะไรอยู่ครบปกติดีมีสติกเกอร์มอก
นะฮะ มาอันนี้ผมจัดการเอง
อันนี้โอ้โห
นะครับ
ไม่ต่างกันเลยห้องเครื่อง pattern เหมือนกันหมด
เหมือนกันเด้พี่ดูคันหน้านะครับ
แตกต่างกันแค่ option พวงมาลัยนิดหน่อย
คันหน้าตัวนี้เดิมเดิมเดิมจุด mark เดิมนะครับฝาโปร่งไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับน็อตแก้มไม่เคยแกะไม่เคยขยับห้องเครื่องเดินประมาณนี้เพราะว่าเครื่อง3สูบนะครับ
ครับผม
ฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิม
มอกจากโรงงาน
นะครับเหมือนกันเลย3คันเนี่ยเอาอีกคันหนึ่ง
ใช่
อีกคันหนึ่งเอาแบบเร็วเลย ติดเครื่องทุกคันนะตอนนี้นะครับนี่นะครับสังเกตได้เครื่องสั่นเท่าๆกันเลย
โอ้โห เหมือนกัน
นะครับ
ใส่เป็นจังหวะใส่เป็นจังหวะ
นะอ้าวอันนี้ว่าไงจันบัส
เดินแล้วผมดูคันหน้าเนี่ย รอยเม็ดอาร์คอยู่ถ้าเกิดว่ามันมีรอยพับ
ไหน นี่มีรอย อยู่นี่มีรอยอยู่
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ตรงคาน
คันเดิมแต่ผมว่าเขาเปลี่ยนหม้อน้ำมาคันนี้นะครับ
น็อตถอดเปลี่ยนหม้อน้ำ
มีรอยคันนี้มีรอยกันแกะนะครับแต่ว่าพี่ดูตรงนี้นะฮะ mark กันอยู่ครับแต่ว่ามีรอยนะครับคันนี้สันนิษฐานเลยว่านะครับน่าจะมีการเปลี่ยนหม้อน้ำหรือว่าการเปลี่ยนพัดลมนะครับมันต้องแกะคานเนี่ยคานหน้าออกนะครับผม
รอยน็อต พัดลมอาจจะเสีย
แล้วก็มี
ออกศูนย์มามีตำหนิอะไรประมาณนี้
นะครับ โอเคครับผมคันนี้แล้วก็ฝาโปร่งมีรอยแกะนะครับบอกเลยนะจะแกะทำสีหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ นะได้ทำสีฝากระโปรงนะคันนี้นะครับผมแต่รับประกันนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนเพราะว่าเม็ดอาร์คอยู่นะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างนะครับนะ
ครับผม อยู่ครบ แล้วก็สีเดิมด้วยเห็นตำหนิสีไหมจะมีรอยถลอกตามการใช้งานอย่างนี้
ใช่แต่ว่า ถามว่าสามคันนี้คันนี้ตำหนิมีตำหนิโอเคนะสามสองคันนั้นไม่มีตำหนิ
แต่ว่าเครื่องยนต์ปกตินะ
เครื่องยนต์ปกตินะครับรับประกันนะครับ
ลองเบิ้ลหน่อยไหม นิดหน่อย
มันไม่มีท่อไม่ต้องมันหรอก
มันไม่ได้ให้ดูไงว่ารอบเครื่องมันนิ่ง
เบิ้ลนะครับ
อันนี้ให้ดูนะว่ารอบเครื่องมันนิ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมเผื่อบางคนกลัวโหพี่เอ้ยรถไม่ดีแม่งเร่งไม่ขึ้น
นะ
อัตราตอบสนองดีนะครับผมนะรอบขึ้นไวว่าเป็นรถ3สูบ
มาเปิดโปรโมชั่น
เปิดฝากระโปรงแล้วเปิดโปรโมชั่นด้วย
นะเปิดโปรโมชั่นนะครับเอาคันนี้เอาพร้อมเลยไหม
อ่ะปิดเลยปิดเลยไป
นะครับพร้อมกันเลยนะครับ นะฮะ วันนี้โปรโมชั่นนะฮะยุคโควิดของเรานะครับโปรช่วยผ่อนของเรานะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อะไรนะยุคประวิตร
ยุคโควิดนะครับอย่าประวิตรคนเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวนะ
อ๋อยุคโควิดครับผม ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวเหมือนกันเมื่อกี้ผมฟังผิด
ผมไม่เกี่ยว คุณเพื่อนพูดไปเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อผมไม่ได้พูดนะผมพูดเฉยๆ
นะครับ
โอเคครับผม
3คันนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับช่วยผ่อนเดือนละ
3 2เหรอ
2,000 บาทนะครับ
2,000 บาทเพราะเป็นอีโคคาร์
ครับผมนะคันนี้
ปกติ
250,000 บาท นะ
คันนู้น
คันโน้น 275,000 คันนี้ 290,000 บาทนะครับ
ค่างวดจะแตกต่างกันอยู่หลักร้อย
คันนี้ 4,300 คันนู้น 4,800 คันนี้
ผ่อน 4,300 คันสีขาวผ่อน 4,800
5,400 นะครับเรามีโปรช่วยทุกคันคันละ
5,400
2,000 บาท
อ้าวนะผม
นะครับไม่
ถ้าเอาน้องเล็กสุดตัวธรรมดาสุดจากปกติผ่อน
ก็
4,400
เหลือ 4,300 4,300 ครับ
อ๋อ ปกติผ่อน 4,300เหลือเพียงแค่
จะเหลือแค่ 2,000 อีก 300 บาทนะครับแต่เอาคันนี้
2,300 บาท ก็จะเหลืออยู่ที่
5,400 เหลือที่นะครับ400 บาท
3,000 ครับผม
นะช่วยผ่อน 3,400 บาท
แล้วก็ที่คันนู้น
4,800
ก็จะเหลืออยู่เพียงคันละ
2,800 บาทนะครับ
2,800 บาทเอาง่ายๆนะรถทุกคันเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนคันละ
2,000 บาทกี่เดือน
2,000 บาท 6 งวด
6 เดือน
เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดเป็น
12,000 บาทนะครับ
12,000 บาทนะครับผมยังไม่พออีก
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
ประกัน
ฟรี
น้ำมันเต็มถังแม็กใหม่ยางใหม่ฟิล์มรอบคัน
ฟรี ฟรี ฟรี
รับประกัน1 ปี
ฟรี
W Smart
ฟรี
ส่งรถทั่วไทยเซ็นไฟแนนซ์
ฟรี ฟรี
ขายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ขายของเหลว
ฟรี
พอ
นะผมแล้วก็ที่สำคัญคันทุกคันนะผมเริ่มต้นที่999
นะ
บาท
999 บาทนะฮะสามารถเป็นเจ้าของแอททาเหล่านี้ได้เลยนะครับ
ได้ อยากมีรถไปใช้งาน
<laughs> นะครับ
จ่ายตลาดรับส่งลูกไปโรงเรียนทำธุระขับไปทำงาน
คันนี้
กันแดดกันฝนไม่ต้องเบียดกัน
ใช่เพราะว่าประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้นะครับ
ใช่ดูแลง่าย
โอเคใครจะเอาโทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0800913787 นะครับ
ช่อง YouTube จ่าเข้มรถซิ่งภาษาไทย
จ่าเข้มรถซิ่ง จำชื่อนี้ไว้ให้ดี
ครับผม
<laughs> นะครับผมแล้วก็ ไลน์นะครับบันทึกชื่อปุ๊บขึ้นเลยจ่าเข้มเลย
ขึ้นเลยครับผม
เดี๋ยวจ่าเข้มให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
ครับผม
นะฮะติดขัดปัญหาอะไรโทรมานะครับผมมีเงินดาวไม่พอหรืออาชีพไม่ได้เดี๋ยวจ่าเข้มช่วย
ดันเต็มที่
นะครับตังไม่พอเอาแบกออกตังไม่พอเอาล้อออกตังไม่พอเอาฝากระโปรงออกเฮ้ยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วนะผม
นะเรามีโปรโมชั่นนะครับคุยกันหลังไมค์ได้นะครับผมอยู่กับจ่าไม่ต้องห่วง
ได้ครับผม จำไว้ว่าจะซื้อรถกระจาดทุกอย่างยืดหยุ่นได้
ยืดจนได้ยืดได้หดได้ขยายได้นะครับผม
โอเคนะผมวันนี้ไม่มีอะไรมาก
จ่าเข้มนะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม